มาครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Withering Room อีกครั้งนะครับมาก็ part ที่แล้วไปเขาเรียกว่าอัปเดตตัวเองนะอย่างสุดจัด <laughs> อย่างขยันขันแข็งนะคุณผู้ชมอ่ารหัสลืมเลยรหัส ต้องหาอ่าวันเดือนปีเกิดใครนะ อ่าพิซิล่าเหรอ เอ พิซิล่า พิซิล่าเกิดตอนไหนวะเราเคยมีข้อมูลเขาปะ ฮะ เอ่อขอเปิดดูหน่อยแล้วกันนะครับว่ามี โค้ดเกี่ยวกับอ่ามิสซิล่าอ่า <laughs> ชื่ออะไร ลืมเอ่อ อ่าไม่น่ามีเฮ้ย อ่านี่ไง พีซิล่าโมสตินนะครับเกิดเมื่อ ปีหนึ่งแปดสี่หก ก็ อ่ารหัสน่าจะเป็นแปดสี่หกนะครับ แปดสี่หก แปดสี่หก โอเคเรียบร้อยได้มาแล้วอะไรอะ ได้อะไรมา ดูหน่อยเป็นอาวุธหรือเปล่าอันนี้เหรออะไรอะอันนี้ทำอะไรได้เทียนเหรอ เหมือนจะเป็นของแรงซะด้วยนะฮะแต่ว่ามันต้องใช้อ่า Visual of Organ แล้วก็ใช้อ่า Warding Candle อันนี้หรือเปล่า ใช่ปะ ไม่รู้ไง <laughs> อ่าเดี๋ยวต้องลองดูฮะคุณผู้ชมไป โอเค เคลียร์แล้วใช่ไหม เปิดประตูเอ้ายังเปิดไม่ได้อีก เปิดจากฝั่งนี้ไม่ได้ฮะ เฮ้ย ตกใจหมด <laughs> เอ่อห้องนี้เราก็รื้อหมดแล้ว เหลือแค่เดี๋ยวนะดู quest ก่อนแล้วกัน quest จ๋า ขึ้นไปข้างบนเลย อ่ะ อ่าต้องไปที่ห้องของโรเบิร์ตนะครับ แล้วก็แต่ห้อง The First Fit เนี่ยเราไปมาละ ต้องหาอะไรที่ในห้อง อันนี้แต่ประเด็นคือเปิดหน่อยดิไอหุ่น ไอหุ่น แล้วแม่งเลยเราจะทำยังไง <laughs> เราจะทำยังไงถึงจะเปิดได้วะเนี่ยคุณผู้ชม เราไม่เราต้องทำต้องหาทางที่จะเปิดดึงลอกขึ้นมาแล้วก็ เข้าไปเอาของได้ในเวลาเดียวกันถ้างั้นเดี๋ยวเราลงลงไปอีกฝั่งหนึ่งก่อนแล้วกันมาฮะมาถึงชิดเคนเฮ้ย ลิงเวลดิ เฮ้ยคุยได้เหรอใครอ่ะ อ่าว่าไงสวัสดีอ่าเธอก็คือคนที่ฆ่าเจ้า Butcher นั้นใช่ไหม อ่าต้องขอบคุณเธอจริงๆเลยนะฉันเพิ่งมาถึงไม่กี่คืนที่แล้วแล้วก็มาเจอว่า เอ่ออะไรอะ ยูชวน ยูชวน ฮวน <laughs> อันนี้คำนี้ผมออกเสียงไม่ถูกว่ะ อะไรสักอย่าง อะไรสักอย่างการหลอกหลอนของฉันเหรอ คืออะไรอ่ะ เออ มันแบบเหมือนมันโดนยึดไปอ่ะ ไอคนนี้มันมายึดไปนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร ผมชื่อโทมัสนะ แล้วก็เป็นแค่คนที่พยายามจะ อ่า ออกจากความฝันเท่านั้นเอง แต่ดูสภาพร่างกายนี่มันไม่น่าออกได้แล้วนะ <laughs> เออ อ่า เพื่อเป็นการขอบคุณแล้วก็ผมจะเอาไอเทมบางอย่างให้คุณดูนะ ที่ไม่สามารถหาที่ไหนได้ นี่เห็นปะอ่า ผมเห็นว่าคุณหา อ่า ขดลวด ขดลวด เอ่อ ผมเรียกว่าขดลวดก็แล้วกัน อ่า ผมมีทักษะบางอย่างนะโอเค แล้วไง คือจะเอามาแลกกันเหรอ อ่า แล้วถ้าคุณมี อ่า ชุดที่เหมือนผมแล้วก็ ก็ อ่า จะ free service นะ เออ <laughs> ไม่มีค่าใช้จ่าย มันเป็นของที่หายากนะ แล้วก็ เฮ้ย คือ อ่า ตอนนี้เราอัปเกรดชุดได้นะฮะ ลองไหม อัพนี้ดีป่ะ สเปลดำลอง อัพดู อัปเกรดฮะ อัปเกรดแล้วไงต่อ ฮะ อะไรอ่ะ อ๋อ โอ้เขาขายเครื่องประดับนี้ อะไรอะ แม็กเคิร์ส อุ้ย ห้าเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ เฮ้ย อันนี้น่าสนใจ อ่า ใส่นี้ละกัน ซื้อมาก่อนนะครับ น่า น่าอาจจะได้ใช้ก็เลยซื้อมาก่อน ไป อ่า ซื้อทรงผมใหม่มา ใส่นี่ดีกว่า คุณผู้ชม นี่ โอ้โห เพิ่มไปอีกครับ จังหวะนี้ อ่า จุดเทียนสักหน่อย <laughs> แย่ ชึบเข้ามา โอเค จดจำรูปลักษณ์ของเราไว้ ผมต้องหาทางว่าจะทำว่าจะเข้าห้องแม่มดได้ยังไงวะคุณผู้ชม อ่ะ มีทางเลือกแล้วอาจจะต้องใช้ตัวช่วยนะครับ ไป คาถา โอเค เรียบร้อยนะฮะ <laughs> โวยวายโวยวายไอหมอนี่ อ่ะ คุณผู้ชมเดี๋ยว ไงก็กลับไปนั่งสมาธิดำน้ำตกปลาสักแป๊บนึงแล้วกันหาว่า เอ้ย มันต้องทำยังไง แล้วเพราะว่าจนปัญญาแล้วจริงๆ มาคุณผู้ชมก็ อ่า ตอนนี้นะฮะ ผมเหมือนว่าจะน่าจะได้อะไรบางอย่างแล้วคุณผู้ชม อ่า ตรงนี้ไม่มีเพื่อนเปิดใช่ไหม เหมือนว่าจะตุ๊กตาในห้องจะช่วยได้นะ แต่ผมไม่ไม่แน่ใจว่าจะช่วยยังไงนะครับ ถ้าใช้คาถาได้หรือเปล่า อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เชี่ยเอ้ย ผิดคาถา ต้องคาถานี้ ได้เปล่า ลุกขึ้นมาได้เปล่า เฮ้ย ลุกขึ้นมาได้ ของจริง คือจะใช้เขายังไงอ่ะ เพราะว่าผมใช้เขาไม่เป็นนะ เทิร์นอ่ะ ตุ๊กตาเร็ว มา อุ้ย อ๋อ เอาว่ะคุณผู้ชม ได้พิซซ่าลิงแล้ว อุ้ยใช้ได้จริงฮะแต่ว่า ไอห้องของของแม่มดอ่ะมันก็มัน <laughs> มันก็ไม่เปิดให้อ่ะมันก็ไม่ได้มายืนเปิดให้นี่หว่าเดี๋ยวผมขอดูแหวนแป๊บนึงผมใส่อันนี้แทน เออ ตกใจหมดเลยโอ้โหหุ่นไปคุณผู้ชม เราลองไปอ่าเฮ้ยเอ้ามันตามว่ะ เฮ้ย เฮ้ยเอ้าเขาตามครับแบบนี้ก็สวยเลยนะฮะ อ่าห้องแม่มดอยู่ไหนนะ นี่มาช่วยเปิดหน่อย ตามมาเออ มีคนช่วยเปิดแล้ว ดึง ดึง <laughs> มาขอดูหน่อยหุยสวยแล้วคุณผู้ชมได้แล้วครับหนังสือเล่มนี้ขอดู quest หน่อยแล้วกันตีไม่ได้ใช่ไหม โอเค ตีไม่ได้สวย ไปครับเราต้องไปเอา ทางนี้ไปไม่ได้นี่หว่า อ่าเราต้องไป ห้องของ ห้องของอ่าโรเบิร์ตนะครับ เห็นว่าอยู่บนสุดใช่ปะ เหลือแต่ห้องนี้ ห้องนี้ที่เปิดจากฝั่งนี้ไม่ได้ต้อง ต้องหาทางไปเว้ย อืมเฮ้ย เฮ้ยนี่ไง โรเบิร์ตแบ็คเก็ต room นี่เลยข้างๆเลย โอ้โหห้องนี้นี่เอง อ๋อไม่ใช่ข้างบนนะอยู่ตรงนี้ แล้วต้องทำอะไรอ้าวเดี๋ยวเสียงอะไรอะตุ๊กตาเราเปิดอะไรวะ อ้าว เฮ้ยตุ๊กตา <laughs> ตุ๊กตาเปิดลิฟต์เหรอเปิดใหม่ดิ เฮ้ยเข้าไปได้ ลิฟต์ ลิฟต์จริงด้วย เอ่อมาที่ไหนวะเนี่ย อ่ะ search ก่อน อ่ะนี่ไง Secret Room ข้างๆห้องโรเบิร์ตตรงนี้จริงด้วยแสดงว่าเราก็ถูกแล้วดิที่เดาว่าห้องโรเบิร์ตอยู่ตรงนี้เพียงแต่ว่าทางเข้ามันอยู่อีกชั้นหนึ่งแค่นั้นเอง อันนี้อะไรเนี่ยดูดาวอีกแล้วเหรอขึ้นสี่ขวาสี่เหมือนกัน โอเคเดี๋ยวเปิดประตูก่อนแล้วกันโอเค unlock <laughs> ขึ้นสี่ขวาเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย ขึ้นสี่ขวาสี่ตัวอะไรอ่ะ อ๋อกุญแจเฮ้ยได้แล้วกุญแจ Enchant Hall คุณผู้ชม เอาเดี๋ยว โอ้ยไม่พอ เฮ้ยออแกนไม่พอคุณผู้ชม แล้วก็เป็นอ่ากล้องดูดาวเหรอ อ๋อแสดงว่าต้องกลับไปดูดาวสินะ ขึ้นสี่ขวาสี่เหรอ แล้วนี่มันใส่อะไรมันจะรู้ได้ไงเนี่ย จำนวนดาวบอกอะไรไหม อ๋อบอก น่าจะเป็น อืม น่าจะเป็นบอกว่าอันที่ต้องกดโน้ตที่เท่าไหร่ปะ อ่าใช่ฮะคุณผู้ชม มาคุณผู้ชมก็ขึ้นสี่ขวาสี่นะครับก็สี่สี่ถูกไหม ก็นับไปเลยนะครับโน้ตเจ็ด โน้ตที่เจ็ดโน้ตที่หก แล้วก็โน้ตที่สี่นะครับ หกเจ็ดสี่หวังว่าจะถูกนะคุณผู้ชมไปเรากลับไปห้องเดิมกัน Secret Ref Room นะฮะ อ่าเมื่อกี้อะไรนะสี่หกแปดใช่ไหม มาคุณผู้ชม เอ้ยใช่เปล่าวะ <laughs> ลืมอันไหนต้องต้องนับยังไงวะเนี่ย หกใช่ไหม หกเจ็ดสี่หรือเปล่า เจ็ดหกสี่หรือเปล่าเจ็ด หก สี่อ่า โอเคก็ยังจำได้นี่หว่า โอเคมีโน้ตออกมานะครับผมทำตามที่คุณบอกเสร็จแล้วนะ แล้วก็ อะไรอะเจาะรูที่หัวเรียบร้อยแล้วเหรอ <laughs> เดี๋ยวนะมันเป็นใครวะเจาะรูที่หัวเนี่ยแล้วก็แต่ก็ยังไม่ได้ยินอยู่ดีนะอ๋อคือหูหนวกเหรอหมายความว่าไงวะ อันนี้ไม่ค่อยเข้าใจครับว่าคนนี้เนี่ยเป็นใครนะฮะแล้วก็เขาได้ย้ายเอ่อรูปปั้นเนี่ยไปที่ Enchant Hall แล้ว The start to journey to you คืออะไรรูปปั้น ออกไปตามหา คนงั้นเหรอรูปปั้นเดินเองงั้นเหรอ คืออะไรวะ แล้วน่าจะเป็นจดหมายที่เขียนถึงโรเบิร์ตหรือว่าโรเบิร์ตเขียนถึงใครวะ โรเบิร์ตน่าจะเขียนถึงใครสักคนนะเพราะว่า รูที่หัวเนี่ยโรเบิร์ตเอาผ้าพันแผลเอาไว้ใช่ไหมแสดงว่าเขาเจาะรูตรงหัวตัวเอง เออ แล้วก็ส่งเทวรูปไปหาใครสักคนไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเราต้องไปดูนะฮะ ต้องไปที่ Enchant Hall สินะโอเค ไปคุณผู้ชม การเดินทางช่างยาวไกลวิ่งไปวิ่งมา <laughs> ไปลงบันไดรัวๆฮะจังหวะนี้ น่าจะได้แล้วล่ะประตู หวังว่าจะใช่เรียบร้อยครับ Enchant Hall มาแล้วทุกคน Enchant Hall อ่ะคุณผู้ชมจุดเทียนสองทางก่อนแล้วกัน ปึ๊บเข้ามาโอเค อ๋อมีอะไรไม่เอ่ย search ตู้สักหน่อย โอเคมีผู้ช่วยอยู่ เฮ้ยอะไรอ่ะ ว้าว fuck is this what is this man อะไรอ่ะ เหมือนเป็นรูปเด็กอยู่เลยฮะคุณผู้ชม เราต้องทำอะไรกับห้องนี้วะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวขอดู quest หน่อยแล้วกัน อ่า binding spell ใช้ binding spell เหรอ อ่ะอ๋อกดได้เลย อ่ะใช้เลย อุ้ย <laughs> ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ย Predator อืมไป อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหันผิดทางแล้วโอ้ โอ้เออ อุ้ยอุ้ย โอ้ยหุ่นหุ่นแม่งหุ่นแม่งไม่สู้หุ่น หุ่นไม่สู้เลย โอ้โหพี่ sensitive เกิน ไป เอ้า คืออะไรอ่ะ ทำไม ทำไมไม่ได้ผลวะ อืมแทงเข้ามาเออ ไล่อีกอืมแทงเขาอีก โอ้โหแม่งหุ่นแตกหุ่นกูแตกหมดแล้วเนี่ย อืม โอ้โห มันถึกว่าขนาด ขนาดว่าเราอันนี้แล้วนะ อุ้ย อุ้ยแม่งไอหมอเวน โอเค มาอีกทีนึงอืมมันถึกนะหรอ มันถึกแค่ไหนก็โดนผมอะผมบอกเลยนะดูเลือดดิ ไหลเป็นทางเปี้ยงเขาให้ <laughs> เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว curse เต็มเชี่ยแล้ว โอ้ยหลบหลบก็แช่หลบแล้วก็แช่ หลบแล้วก็แช่หลบหลบแล้วก็แช่ เร็ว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 มันจะเต็มแล้วอีกนิดนึง อ่าเอากล้องถ่ายรูปมาเลยไอ้หมอนี่เดี๋ยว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  อืมขอถ่ายหมอเลยเกะกะเหลือเกิน อุ้ยอุ้ยอุ้ย คุณผู้ชม มาฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังเหลือ spell อะไรอีกบ้างเนี่ยขอดู <laughs> ขอดูหน่อยนะฮะ เหลืออะไรบ้างวะโอ้โหไม่ต้อง spell หรอกนี่เลยขวดขวดมหัศจรรย์เพี้ยเข้าให้ โดนอีกทีนึงเพี้ยเข้าให้ตายยัง ยังเหรอ โอ้โหยังก็ได้เสมอครับพี่ เดี๋ยวนะ อันนี้อยู่ เปี้ยงเข้าไปเรียบร้อย โอ้โหแรงปะล่ะคุ้มค่าจัดๆบอกเลย ไมลี่เอสเวิร์ดอุ้ย ไมลี่เออร์วูด อ้าวเพื่อนของอันนี้นี่หว่า เพื่อนของเอมม่าโอ้ยกลายเป็นตัวอะไรไปแล้ว เพื่อนของเอมม่ากับสิบสองคนเอามารวมร่างกัน <laughs> โอ้ย what โอ้โหโหดร้ายเกิน โรเบิร์ตนายทำอะไรลงไปวะไอ้เชี่ย อ่ะคุณผู้ชมเอาเข้าไปได้ด้วย ไปโหที่ไหนวะเนี่ย อุ้ย ทางใต้ดินว่ะเอาแล้วเอาแล้วคุณผู้ชม เจออะไรกันครับเนี่ยนะ search เลยโหไล่ search ทั่วเลย <laughs> search เอา search เอาเออ search อีกโอเค blue wax เนี่ยกำลังต้องการเลยใช้เยอะซะด้วยเฮ้ยอะไรอ่ะ หนึ่งแปดเก้าสอง วี ไอ พี คุณผู้ชม เราสามารถ โอเคดูไม่ได้เฮ้ย รถไฟเหรอ เฮ้ย รถไฟจะไปโคราชหรือเปล่า โอ้โหแต่ยังก่อน <laughs> ยังก่อนขอถ้าขึ้นรถไฟอาจจะไม่ได้กลับ ผมขอนี้เลยนะไปสำรวจอ่ามันมี quest อื่นอีกอ่ะผมไปทำ quest อื่นก่อนนะฮะ เดี๋ยวกลับมาแป๊บหนึ่งไป เดี๋ยวผมไปเปิดประตูแดงก่อนว่ามันคืออะไร มาฮะคุณผู้ชม อยู่หน้าประตูแล้วตอนนี้เรียบร้อยฮะเปิดเข้าไปดูที่ข้างในมีอะไร ก่อนอื่นเลย search search <laughs> ก่อนอันดับแรกเฮ้ยอันนี้ไปไหนอะ เดินลงมาข้างล่างเหรอที่ไหนเนี่ย เฮ้ย อ่าตัวนี้ search ได้อีกปะโอเค search ให้หมดฮะคุณผู้ชมเรียกว่ายกเขา ยกเขาเลยก็ว่าได้อุ้ยชุด ชุดคาวบอย เนี่ยมาดูกันว่าชุดคาวบอยทำ <laughs> ทำอะไรได้อุ้ย ชุดบวกโจมตีระยะไกลนั่นเอง อ๋อ โอเคไม่เป็นไรเราไม่ใช้อยู่แล้วจะเล่นบิวสายระยะไกลก็ยังไงอยู่นะ เฮ้ย คุยหน่อยใครอะ โอ้ไม่คิดเลยนะเนี่ยว่าจะเจอใครบางคนเนี่ย ไม่มีใครมาข้างล่างนี้นานแล้วเนี่ย หมาย <laughs> ความว่าไงนะ เอ่อชื่อของฉันคือ โจเซเต้โจสเต้โจเซตอะไรวะ <laughs> ชื่อชื่อแม่งอ่านว่าอะไรวะเนี่ยเอ่อเอาผมเรียกว่าโจสแล้วกันนะครับโจสเนี่ยเป็นผู้นำการสำรวจอ่าเขาวงกตโบราณแห่งนี้นะฮะ ฉันกลัวว่าช่วงหลังมาเนี่ยมันจะไม่ค่อยดีนะ ดูเหมือนว่าฉันจะป่วยเพราะว่าหายใจอวกาศในชั้นใต้ดินเข้าไปอะนะอุ้ยอากาศไม่บริสุทธิ์หรอเออทีหลังต้องติดเครื่องกรองฝุ่นนะเพราะว่าแบบนั้นฉันก็เลยไม่สามารถเอ่อ ออ automaton ฮะ หุ่นยนต์หรอ รักษาหุ่นยนต์ของอ่า ฟิตฟิลตี้ ฟิลตี้ เรนจ์ไม่รู้ออกออกเสียงยากว่ะ <laughs> ของไอไอไออ่าคนที่สอนเวทมนต์เราฮะคนที่เอาผ้าคลุมแล้วก็มีดาวอยู่ตรงกลางหัวนั่นน่ะเอ่อถ้าทุกคนจำได้นะ อ่าฉันแน่ใจว่าจะหายดีในไม่ช้า ถ้าหากว่าโรเบิร์ตหรือว่าอ่า The First Witch มีปัญหาแล้วก็นะ ก็ต้องให้เขามาดูด้วยตัวเองแล้วล่ะ ในขณะเดียวกันฉันก็ยินดีที่จะตอบคำถามของเธอนะอืมตอบคำถาม อ่าถามเลยแล้วกันนะว่าไอ เขาวงกตโบราณนี่มันคืออะไรเออคุณอยู่ในซากปรักหักพังอันยิ่งใหญ่ของเอ่อไบไบเซนไทน์หรือเปล่า เออน่าจะเป็นตระกูลไบเซนไทน์นะครับน่าจะเป็นเชื้อสายกษัตริย์สักองค์หนึ่งนี่แหละไม่รู้องค์ไหนเอ่อคุณเห็นไหมตอนอ่าปีเตอร์มอสตินซื้อรูปปั้นมาจากอ่าคอนสแตนตินคอนคอนสแตนติโนนะครับคอนสแตนติโนเปอร์หรือเปล่าไม่รู้ผมออกเสียงถูกหรือเปล่านะอ่าฉันไม่คิดว่ารูปปั้นมันจะถูกย้ายไปแล้วนะดูเหมือนว่าอ่าลูกตามันจะหายไปอ๋อตอนนี้ได้คืนแล้วครับเจ๊ติดอยู่ข้างล่างมานานขนาดไหนแล้วเนี่ยอ่ามันก็มีแม่มดน้อยนะชื่อไมลี่เฮ้ย คนที่เจอที่นี่เหรอ เฮ้ยแต่ไมลี่กลายเป็นอสูรกายไปแล้ว <laughs> โอ้โหเธอเนี่ยกำลังอ่ายุ่งอยู่กับรอบๆห้องใต้ดินนั้นแล้วก็ teleport ตัวเองลงมาที่นี่อ่าด้วยอ่าการขุด ที่การการขุดครั้งใหญ่แล้วก็ เหมือนอวัยวะปะอวัยวะบางส่วนนะครับที่อยู่ในกำแพงเหรอ มันทำให้ไม่กลับรูปร่างเดิมคือคือหมายความว่าไงวะเดี๋ยวต้องไปดูกับตานะครับคุณผู้ชมเราก็เลยสร้างบันไดขึ้นมาโอเคดูเหมือนว่าเราจะไม่ใช่คนกลุ่มแรกนะที่เข้ามาในความฝันน่ะ โอเค แต่ก็ไม่ใช่กลุ่มสุดท้ายเช่นกันอ่ามีทั้งกรงขังนักโทษนะแล้วก็มีอะไรหลายอย่างหลายๆอย่างเลย มี arena มี undead ด้วยนะครับแล้วก็ฝึก undead ให้มาต่อสู้ด้วยเอา ระวังนะถ้าจะลงไปข้างล่างอ่ะ อุ้ย มันไม่ถามอะไร <laughs> อันนี้คืออะไรอ่ะ นี่คืออะไรเอ่ย อ๋อ Ancient But No ก่อน อืม เหมือนจะเป็นที่ให้ลงไปข้างล่างหรือเปล่า นะ ขอเปิดก่อนเลย อุ้ย อ้าวเป็นคนเหรอเนี่ย นึกว่าหุ่น โอ้โห อ่า ต้องขออภัยด้วยนะ พอดีไม่ได้เจอใครมานานละ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Humber Camp นะ ผมคืออัลเบิร์ต เป็นการ์ดของบ้านโมสติน หรือว่าเคยเป็นนะ คุณเคยเจอพี่ชายของผมหรือเปล่า อะไรอะ อยู่ข้างบนอะอันนั้นชื่อเขาเหรอ อ่าน <laughs> อ่านไม่ออก อ๋อ เขาสวมอุปกรณ์สีน้ำเงิน เขากลายเป็นซอมบี้ไปแล้ว บอกว่าไฟล์ก็ได้ <laughs> อ๋อ ยินดีที่ได้ได้ยินแบบนั้นนะ เราโกหกเขาเฉยเลยวะคุณผู้ชม ผมกลัวว่าเขาจะกลายเป็น monster ไปแล้ว ถ้าฉันไม่จำเป็นต้องจับตาดูโจเซ่นะ ฉันคง อ่า ไปเยี่ยมเขาด้วยตัวเองแล้ว ผมจะเรียกโจเซ่แล้วกันนะ โจดโจดมันดูแปลกๆ เหนือห้องนี้เนี่ยจะมี อ่า อ่า เป็นวิหารนะครับ วิหารโบราณของไบซันไทไบไบเซนไทนะ ออกออกเสียงไม่ถูกเหมือนกันคุณผู้ชม <laughs> ออกเสียงผิดโทษที ที่นั่นมันเป็นเอ่อกับดักเต็มไปหมดเลย ต้องระวังด้วยนะ ได้ จัดไป แล้วก็มีสมบัติเยอะแยะเลย อ่า ฉันเจอชุดเกราะสวยๆ ซ่อนอยู่ในกล่องด้วย ถ้าเธอต้องการอ่าเทคนิคเอาชีวิตรอดก็บอกได้เลยนะ อ่า แล้วฉันก็มีอ่าชุดสำหรับเสบียงนิดหน่อยด้วยนะ แต่ก็ต้องซื้อเอา โอเค ได้ขายของนั่นเอง <laughs> อ้าว อ๋อ ขายอะไรเอ่ยพี่ชาย อันนี้อะไรอ่ะ crafting kit crafting kit เอาไปทำอะไรไม่รู้แต่ซื้อไปก่อน <laughs> ซื้อไปก่อนนะครับ อุ้ยมีเก้าเลยเหรอ มีหนึ่งเลย ห้าแล้วกัน ซื้อไว้ อันนี้ก็ซื้อมาอีกห้า เอาไว้ craft ไงคุณผู้ชม อันนี้คืออะไรอ่ะ Serious Statue ใช้ล่องหนเหรอ อ๋อ แปลงร่าง <laughs> ไม่ใช่ล่องหน ก็ว่าละ มันมีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอ แปลงร่างครับ เฉยเลย นึกว่าล่องหนมาโท โอเค อ่ะ มา ลองเลยแล้วกัน Ancient Bud เฮ้ย คุณผู้ชม ตู้อัปเกรดก็มีหลายแบบเหมือนกันนะ เออ เอาเรื่องอยู่นะครับ อัพให้ถึงร้อยเลยนะฮะ จังหวะนี้ อ๋อเลเวลสิบห้าแล้วว่ะคุณผู้ชม โอ้ย ยังมีอีกเหรอ ก็จัดไปดีครับ พี่น้อง เฮ้ย คุณผู้ชม อัพได้แล้ว เย็ดแค่ Spell Damage เอาเลยว่ะ เอาเลยครับ อันนี้เลเวลสิบหกแล้ว โอ้โห Ancient Bud หมด โอ้โห เสียดายคุณผู้ชม แต่ว่าในที่สุดเราก็สามารถอัปเกรด อ่า เวทเราได้สักทีนะ <laughs> เอาสักห้าอันแล้วกันเก็บไว้ มา Fireball มาสักห้าอันแล้วก็เรียกหนามมาสักห้าอัน โอเค ได้อยู่นะฮะ นี่ summon summon แบบต้องใช้หุ่นกับไม่ใช้ โอเค แค่นี้น่าจะไหวอ่ะคุณผู้ชม ไปสำรวจเขาวงกตแต่ว่าก็สำรวจใน อี พี หน้าก็แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมสำหรับ อี พี นี้ขอหยุดไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกัน ว้าวอะไรเนี่ย <laughs> คนกำลังจะปิดคลิป เวเดยนะ เอาไปเจอกันใหม่แล้วกัน บาย